สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาช้านะ แล้วก็หยุดไป ด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ ไม่ค่อยสบาย แต่ว่าจริงๆวันเนี้ย เอ่อ ว่าจะไม่ทำ แต่มันเป็นวันที่ สิบหก นะคะ วันเฮงวันรวย อามาจัดซะหน่อยนะคะ เอ่อ งานเงินความรักและสุขภาพนะคะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ เรานำไปปรับใช้กันในวันเฮงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่เหมือนเดิมนะคะ มากันแบบด่วนๆนะคะ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สีมงคลวันนี้ค่ะ พฤหัสบดีนะคะ เสริมดวงเรื่องความรักใช้สีเขียว ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ เสริมดวงเรื่องของการงานค่ะ ฟ้ากับน้ำเงิน ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ การเงินนะคะ แดงนะคะ การเงินโชคลาภใช้สีแดงเด่นๆเลยค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์นะ วันนี้หลีกเลี่ยงสีม่วงนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ <coughs> คนเกิดวันอาทิตย์ แปดหกค่ะ สามสี่ หนึ่งหนึ่ง แปดสี่ เลขเก้านะคะ ห้าเก้า การงานเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะคะ วันนี้อาจจะเจอปัญหาจุกจิกนะคะ ปัญหาที่เรา เอ๊ะ มันจะแก้ไขยังไงดี จะรับมืออย่างไรนะคะ รู้สึกบางท่านก็มีปัญหาสุขภาพ บางท่านปัญหาเออสมองไม่แล่น บางท่านปัญหาเหนื่อยล้า บางท่านมัน มันเป็นความไม่พร้อมนะคะ จริงๆคุณต้องการพัก ต้องการการชาร์จแบต แล้วก็ในการ เอ่อ จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย ต้องมีคนแนะนำนะคะ แนะ คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญจะเป็นประโยชน์ จะช่วยคุณในการแก้ปัญหา จะช่วยคุณในการตัดสินใจนะคะ ดังนั้นเปิดรับความแนะนำ ขอคำแนะนำจากผู้ที่เขาเขาเชี่ยวชาญมากกว่าเรานะคะนะส่วนเรื่องของการเงินก็ยังมีจับจ่ายใช้สอยอยู่นะคะนะเรียกว่าตามสมควรนะวันนี้อาจจะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการลงทุนการหาเงินอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางทีเราต้องเราต้องรับเอ่อยอมรับฟังคำแนะนำนะคะ จากคนที่ที่หวังดีกับเรานะคะ อย่าเขาเรียกว่าอย่าตามใจตัวเอง อย่าเอาเอาอารมณ์เอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักนะคะนะแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้อย่างที่บอกเนาะนะใดๆก็ตามแต่เรื่องของโชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะคะ อาจจะต้องอาศัยดวงของคนใกล้ตัวแทนนะคะ ความรักค่ะ ความรัก เอ่อ <coughs> ขออภัยนะคะ โอ้ย สักครู่ค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดวันอาทิตย์นะคะ คนโสดวันอาทิตย์เนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสำคัญมากสักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณอาจจะต้องเพิ่มความมั่นใจในตัวเองก่อนนะคะ พยายามทำตัวเขาเรียกว่าดึงเอาจุดเด่นของเราออกมานะคะ สร้างความโดดเด่นให้ตัวเอง จึงจะเตะตาเตะใจเตะตาต้องใจของคนอื่นนะคะ แต่ใดๆคุณแค่ใช้ชีวิตของคุณนะ อยู่อยู่กับครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ แค่นี้มีความสุขละนะคะ นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่เนี่ย ก็อาจจะ ต้องระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะนะประเด็นปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าด้วยภารกิจที่ต้องเอ่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่อะไรประประประมาณนี้นะเนาะดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยอาจจะทำให้เวลาที่ใช้ร่วมกันน้อยก็ต้องระวังการกระทบกระทั่งจากความใจร้อนเกินไปหรือว่าเอาความคิดความต้องการตัวเองเป็นใหญ่นะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนมีคนรู้จักการเข้าสังคมนะคะจะส่งผลดีทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเพิ่มโอกาสดีๆในชีวิตเรามากขึ้นนะคะ คนเกิดวันจันทร์ สี่เจ็ด สองหก สามเก้า เลขหก สามเก้า สี่เจ็ด การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ก็ถือว่าดวงแข็งพอสมควรนะคะอาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะเฉพาะหน้าบ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบกับความมั่นคงนะเราแค่ยอมรับแล้วก็อ่ะโอเคละคนคอยสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือคอยประคองอยู่ด้วยแล้วดวงเราก็ยังแข็งด้วยนะคะก็น่าจะเอาตัวรอดได้คือมีปัญหาบ้างแต่ว่าสามารถที่จะเอาตัวรอดแล้วก็นะรอดจากเขาเรียกว่าไม่ได้โดนลูกหลงไปกับใครด้วยนะคะ นะผู้ใหญ่ยังสนับสนุนอยู่เรื่องของการเงินนะคะระวังคนไม่หวังดีนะคะไพ่สองสำรับมาในแนวทางเดียวกันคนตีสองหน้าคนไม่หวังดีคนเข้าหาเราด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะระวังเสียผลประโยชน์เพราะว่าการความประมาทขาดความรอบคอบแล้วก็เชื่อใจคนนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภไม่ได้เด่นนะคะก็อาจจะเรียกว่าลุ้นกันพอพอสนุกสนุกอาศัยดวงดวงปีเกิดราศีเกิดแทนนะเนาะ ความรักไม่เด่นค่ะคนโสดให้เวลากับเรื่องงานเรื่องการหาเงินนะคะเรื่องของเอ่อประเด็นเรื่องการเงินนะคะเรื่องเรื่องของการงานความสำเร็จต่างๆเนี่ยมันเป็นเป็น เป็นหลักในใจเราในวันนี้เราก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักนะคะ เอ่อคนที่มีแฟนมีคู่ คือคนมีแฟนมีคู่ก็อาจจะเอ่อให้ ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานทำงานเยอะนะเร่งหาเงินนะคะขอแค่มีเงินมีทองใช้ความรักเราจึงจะไม่มีปัญหานะคะ อ๋อในเรื่องของการเงินนะคะวกกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะนะบางทีดวงโชคลาภคนเกิดวันจันทร์นะคะถ้าสมมติว่าบางทีคุณอาจจะมีดวงที่จะได้นับเงินนับทองได้หยิบได้จับอยู่เหมือนกันนะคะแต่เพียงแต่ว่าได้มาแล้วก็ต้องจ่ายไปเพราะว่ามันมีคนที่ที่จ้องเงินเราอยู่นะคะมันเหมือนกับว่าเราเรามีดวงโชคเอ่อเราได้เงินได้ทองเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามาแต่ว่ามันก็มีคนที่แบบว่าจ้องเงินของเราอะไรประมาณนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะแต่พอความมันไม่ได้เด่นมากถึงแม้จะมีเงินมีทองใช้หรือแม้จะได้มันก็อาจจะได้ในในจุดที่ที่พอให้เราได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าพอให้เรามีความสุขนะคะแต่ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆสุขภาพแข็งแรงนะคะตัวคุณรู้ว่านะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรสุขภาพจึงจะแข็งแรงนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ ผู้ชายวันจันทร์นะคะ ดวง นารีอุปถัมภ์นะคะ ใดๆก็ตามแต่อาศัยดวงผู้หญิงใกล้ตัวนะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขแล้วก็สบายมากขึ้นนะคะ ส่วนผู้หญิงวันจันทร์วันนี้ก็คือมนุษย์แม่เลยนะคะ ดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนรอบข้าง ในขณะเดียวกันก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสบายใจ อะไรที่มีความสุขก็ทำแบบนั้นแหละนะคะ คนเกิดวันอังคาร สามเจ็ด สองแปด แปดศูนย์ เลขเจ็ดนะคะ หกศูนย์ เจ็ดสอง การงานคนเกิดวันอังคารนะคะ วันนี้ถือว่างานโดดเด่นนะคะ ได้ไพ่เงินที่ดีมากๆนะคะนั่นหมายความว่างานของคุณนะมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาประกอบการตัดสินใจในการจัดการต่างๆ หรือว่าการเลือกการเอ่อการเติบโตความมั่งคั่งในอนาคตเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดวงมีคนคอย support ด้วยนะคะ แรง support ที่ในเรื่องของการงานของคุณทั้ง support คนที่นะเอ่ออยู่ในตำแหน่งเดียวกัน หรือบางทีลูกน้องบริวารก็คอย support คอยช่วยเหลือการงานคือดีมากๆนะคะ เอาเป็นว่าลงตัวในเรื่องของการงานนะคะ ดวงดีนะได้งานที่ให้ได้เงินเยอะด้วยนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยตามสมควรนะคะฟุ่มเฟือยไม่ได้นะเออแล้วดวงโชคลาภของคุณเนี่ยวันนี้นะคะนะบริจาคเลย ทำบุญกับตู้รับบริจาคไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรมูลนิธิต่างๆบริจาคเลยนะคะนะจะช่วยเสริมดวงเรื่องของการเงินโชคลาภได้นะคะนะแล้วดวงคุณก็อาจจะเขาเรียกว่าก็มีคนคอย support แหละในเรื่องเงินเงินทองทองเพราะฉะนั้นไม่เดือดร้อนนะคะ นะความรักนะคะความรักสำหรับคนโสดวันอังคารนะคะนะต้องเปิดใจก่อนนะคะบางทีคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหรือคนอยู่ในชีวิตคุณก็มาทางสายเพื่อนนะคะคนที่รู้จักอยู่แล้วคุยคุยกันอยู่แล้วหรือบางทีเอ่อได้เดินทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปอบรมสัมมนาอะไรต่างๆนานานะคะยิ่งบางทียิ่งเดินทางไกลไปต่างประเทศพวกนี้ยิ่งจะเสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะเปิดใจรับมองคนข้างๆนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องในเรื่องของการสื่อสารกันนะคะบางทีวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากนักนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่เป็นรักทางกายมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างอะไรแบบนี้แต่ว่าเอ่อมีอะไรก็ อะไรที่มันคับข้องใจอะค่ะต้องคุยต้องเคลียร์กันให้จบในวันนะคะ สุขภาพปวดหัวไมเกรนนะคะเป็นจุดอ่อนนะคะดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะต้องจัดสรรเวลาให้ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีระบบระเบียบนะคะนะเราอย่าไปแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียวไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะหาคนช่วยจัดลำดับความสำคัญนะคะอย่าให้ทุกเออคือบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าอันนั้นฉันก็แต่ทำอันนี้ฉันก็ไม่ไว้ใจใครนะคะลองแจกงานจ่ายงานให้คนอื่นหรือว่ากิจกรรมหรือภาระหน้าที่รับผิดชอบให้คนอื่นช่วยด้วยนะคะมันก็จะทำให้เราเบาขึ้นสบายขึ้นและทุกอย่างมันจะออกมาดีขึ้นเนาะ คนเกิดวันพุธ สามสอง สองเก้า สี่สอง หกหก เจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้า การงานคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้ทำงานอย่างสบายเลยนะคะสบายๆนะคะทุกอย่างมันก็ราบรื่นแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะแล้วตัวคุณคุณเน้นความสุขความสบายใจของตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นนะคะก็จะค่อนข้างที่จะตามใจตัวเองแต่การตามใจตัวเองนี่คือทำงานไปด้วยสนุกไปด้วยมีความสุขไปด้วยมันก็เลยอาจจะทำให้หนึ่งในเรื่องของวินัยนะคะในเรื่องของการทำตามแผนการที่วางเอาไว้อาจจะไม่ได้ทำตามแผนการที่วางเอาไว้เพราะอะไรเพราะเราเอาความความรู้สึกของเราเป็นใหญ่นะคะถ้าฉันไม่มีความสุขที่จะทำฉันก็ไม่ทำถึงจะเป็นแผนที่วางเอาไว้ก็ตามนะคะดังนั้นอาจจะต้องระวังในจุดนี้เนาะทำตามแผนการที่วางเอาไว้เข้มงวดหน่อยนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคอยู่แล้วอะเนาะก็ไม่ได้ห่วงอะไรมากส่วนเรื่องการเงินนะคะอาจวันนี้อาจจะมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยบ้างแต่ว่าขอบอกว่าคุณมีเงินจ่ายนะคะเรียกว่าคล่องตัวรายจ่ายจำเป็นมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยมีนะคะแล้วก็มันมีแนวโน้มว่าเราจะใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์มากเกินความจำเป็นไปนิดนึงนะคะนะบางทีก็อ่ะนะมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นหรอกแต่ก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่รองเท้าใหม่กระเป๋าใหม่หรืออะไรต่างๆนานานะคะก็ต้องเอ่อแต่ว่าในส่วนของรายรับเองเนี่ยก็มาตามสมควรอาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามีคนมีคนคอยช่วยคุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของเงินเงินทองทองนะก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้สบายๆเลยนะคะอย่าใช้คำว่าเอาตัวรอดเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆนะคะนะส่วนเรื่องโชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะคะก็เอ่อ เรียกว่าลุ้นสนุกสนุกนะคะลุ้นสนุกสนุกนะความรักค่ะความรักคนโสดนะคะมันก็เป็นพลังเพื่อนนะคะพลังความสัมพันธ์ในอดีตเพื่อนเก่าแฟนเก่าประมาณนี้อาจจะทำให้เราหวั่นไหวทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีความสุขกลับมาอีกรอบแต่ว่าเราจะมันเป็นมันเป็นเฉพาะวันนี้ค่ะวันต่อไปวันต่อๆไปอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายเช่นบางทีอ่ะแฟนเก่าทักมาหรือเพื่อนทักมาเหมือนจะจีบเราไหมโน่นนี่นั่นนะคะมันก็ให้ความรู้สึกดีแต่ว่าวันต่อๆไปอาจจะไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้วคุยกันแค่วันเดียวก็มีความสุขแค่วันเดียวเป็นอะไรที่ชั่วครู่ชั่วยามอาจจะต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะคะหรือว่าก็มีความสุขไปตามปัจจุบันแต่ว่าอย่าไปคาดหวังเนาะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องเน้นนะคะเรื่องของการใช้เวลาร่วมกันความเป็นครอบครัวความอบอุ่นพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้ความสัมพันธ์เราแน่นแฟ้นนะคะพยายามเรียกว่าทำความรักให้เหมือนตอนรู้จักกันใหม่ๆตอนจีบกันใหม่ๆตอนอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเนาะ สุขภาพนะคะระมัดระวังนะเรื่องของความสะอาดปัญหาภายในช่องปากนะคะเป็นจุดอ่อนนะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะนะวันนี้อาจจะเป็นวันที่เราจะต้องรู้เท่าทันรู้เท่าทันตัวเองรู้เท่าทันคนรอบตัวนะคะบางทีเราอาจจะเจอคนกันล่อนเจอคนที่ บางทีเชื่อใจไม่ได้ประมาณนี้นะแล้วก็หรือตัวเราเองอาจจะต้องเป็นวันที่เราต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาเอาเอาในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในการเอาตัวรอดคือเราต้องใช้ความฉลาดความเจ้าเล่ห์ของเราให้เกิดประโยชน์ในวันนี้นะคะวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับคุณคือบางทีมันเป็นดวงพลิกผันนะคะเหมือนจะไม่ได้แต่กลับได้เหมือนจะไม่ดีแต่กลับดีประมาณนี้เนาะก็โอเคนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ สักครู่นะคะ ว้า แปดสอง แปดเก้า แปดสาม แปดหก หนึ่งสี่ ห้าสอง การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ต้องพยายามปล่อยวางพยายามทำงานให้มีความสุขนะคะงานเดี่ยวอาจจะไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าถ้าทำงานเป็นทีมนะคะเน้นการทำงานเป็นทีมความสบายใจในการทำงานร่วมกันพวกนี้นะคะจะช่วยทำให้เรามีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะคะต้องพยายามปล่อยวางปัญหาด้วยปัญหาบางอย่างแก้ไขไม่ได้ปัญหาบางอย่างมันเป็นปัญหาสะสมแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปอย่าไปกังวลจนเกินไปนะคะอาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขนะคะแต่ว่าคุณมีเพื่อนคุณมีคนคอย support อยู่นะคะเอาเป็นว่าก็เน้นนะคะเอ่ออย่าทำงานคนเดียวทำงานร่วมกับคนอื่นทำงานเป็นทีมน่าจะดีกว่านะคะมีความสุขมากกว่าเนาะ เรื่องของการเงินมีใช้จ่ายนะคะสบายๆเลยนะนะการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังมีอยู่นะคะมีคนให้คำแนะนำดีๆในเรื่องของการเงินการลงทุนแต่สถานการณ์มันยังไม่นิ่งนะคะสถานการณ์ยังไม่นิ่งยังแปรปรวนอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีวินัยหน่อยนะคะรายจ่ายที่จำเป็นรายจ่ายในการที่เขาเรียกว่าเปย์ตัวเองอะไรพวกนี้อาจจะต้องลดลดลงหน่อยคือบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเออบางทีเวลาที่ฉันหงุดหงิดฉันก็อยากที่จะช้อปปิ้งโน่นนี่นั่นนะของที่อาจจะไม่ได้จำเป็นแต่เราชอบเราก็อาจจะมีเสียเงินตรงนั้นบ้างในเรื่องของงานอดิเรกพวกนี้อาจจะจ่ายออกไปเยอะหน่อยนะอันนี้ต้องวางแผนให้ดีแล้วก็ต้องรอบคอบนะสถานการณ์การเงินมันยังไม่นิ่งยังไม่แน่นอนมันดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้นะคะมันเป็นอารมณ์แบบประมาณนั้นนะเรื่องของโชคลาภก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะอาศัยดวงคนใกล้ตัวไปก่อนเนาะ ความรักค่ะ ความรักดีนะคะสำหรับคนโสดวันพฤหัสบดีมีโอกาสเจอคู่นะคะคู่มาแล้วนะเออนะยิ่งคู่ที่มีคนแนะนำให้รู้จักกันมีพ่อสื่อแม่สื่อมีคนกลางชักนำให้รู้จักกันยิ่งมีโอกาสนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักคุณต้องยอมรับว่าเออบางทีเราอาจจะเวลาในการทำงานเวลาในการหาเงินนี่อาจจะน้อยลงนะเรียกว่ารวยน้อยลงแต่ว่ามีความรักที่ดีเจอคู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะแต่ใดๆมันเป็นวันที่มีความสุขนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ดีเช่นเดียวกันนะคะทำงานน้อยลงหน่อยเอ่อเราไม่ต้องรวยมากแต่ว่าเรามีเวลาอยู่กับแฟนมีเวลาที่จะเขาเรียกว่ามีอนาคตร่วมกันใช้เวลาร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ สุขภาพนะคะ ปวดหลังปวดกล้ามเนื้อนะคะนะต้นคอบ่าไหล่ปวดแข้งปวดขาปวดหลังพวกเนี้ยนะคะ ก็ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้คือจริงๆแล้วดวงคุณเป็นดวงที่นะลางสังหรณ์เนี่ยแม่นยำมากนะคะนะดวงเรียกว่า เอ่อขอแค่คุณเชื่อเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนะคุณก็จะตัดสินใจเป็นทิศทางที่ถูกต้อง แต่ว่ามันก็จะมีข้อข้อเสียเล็กๆน้อยๆตรงที่ว่าบางทีวันนี้เราให้ความสำคัญกับความรู้สึก เราอ่อนไหวมากเกินไปนะคะ อารมณ์ไม่นิ่งเลยนะคะนะบางทีก็แปรปรวนนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาในความสัมพันธ์ได้นะใดๆอาจจะต้องใช้เหตุผลให้มากขึ้น ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกให้น้อยลงนะคะ คนเกิดวันศุกร์ ยี่สิบสี่ สองสี่นะคะ ห้าห้า สี่แปด สี่หก สามแปด สี่เก้า การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะไพ่สองสำรับมาในแนวทางเดียวกันนะคะ ระวังการกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิดกับคนรอบข้างนะหุ้นส่วนบริวารเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งคนที่เราไปติดต่อเรื่องประสานเรื่องของการงานนะคะ เจอคนที่บางทีความเห็นไม่ตรงกันนะนิสัยการทำงานก็เข้ากันไม่ได้นะคะ ต้องระมัดระวังการแสดงออกคำพูดมันจะได้ลดการกระทบกระทั่งลงนะคะ นะส่วนเรื่องการเงินนี้เหนื่อยเลยนะคะ วันนี้ไม่เด่นเลยในเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายรับรายจ่ายล้วนแล้วแต่ทำให้เราเครียดหรือไม่สบายใจนะคะ บางทีมันมีรายจ่ายประจำที่ต้องจ่ายในวันเดียวแล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะ บางทีภาระหนี้สินหรือภาระที่มันสลัดไม่หลุดเลยแล้วเราก็เหนื่อยด้วยนะคะเอ่อก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ ก็อย่าไปคาดหวังมันนะอะไรมีพอจ่ายก็จ่ายไปนะคะ บางทีมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องของความไม่พร้อมนะคะ ใช้จ่ายให้น้อยที่สุดก็แล้วกันนะ โชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะ ก็เบาๆหน่อยนะส่วนเรื่องความรักนะคะคนโสดวันศุกร์หาเงินให้ได้เยอะๆก่อนนะคะ เพราะบางทีการที่คุณจะมีแฟนสักคนหรือจะจีบใครสักคนหรือจะมีความรักอ่ะมันต้องมีเงินเยอะๆก่อนนะคะเออรอไปก่อนนะ ดวงเรายังดวงเรียกว่ายังดวงโสดอยู่นะคะ สนใจให้ถูกเรื่องนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่ใช้เงินเช่นเดียวกันนะคะ หาเงินหาทองให้ได้เยอะๆขอแค่มีเงินมีทองใช้ความรักมันก็ดีตามไปด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเรื่องของพวกขนมหวานของหวานเบเกอรี่ต่างๆนะคะ วันนี้ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยตรงนะคะ เบาหวานไขมันเนาะเบาหวานแหละเป็นหลัก คำแนะนำนะคะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ผู้ชายวันศุกร์ให้ผู้หญิงนำนะคะดีที่สุดนะคะเราเองเราอาจจะเอ่อเลื่อนมาแบบว่าถอยมาเป็นช้างเท้าหลังนะคะให้ผู้หญิงนำให้ผู้หญิงจัดการนะคะน่าจะส่งผลดีกับชีวิตของเราในวันนี้มากกว่านะคะส่วนผู้หญิงวันศุกร์เราอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่าคุณเองคุณก็ต้องดูดีๆว่านะเอ่อบางทีในเรื่องของความแข็งแกร่งของคุณความเอาจริงเอาจังความเก่งของคุณบางทีเราอาจจะต้องหลบๆหน่อยแล้วเอาดึงเอาด้านที่เป็นผู้หญิงด้านที่มันอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนแอนะออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะมัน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 ต้องรู้ว่าสถานการณ์ไหนใช้แบบไหนนะคะแต่ใดๆก็ตามมันมันเป็นวันที่คุณควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันเสาร์ สองหนึ่ง เลขหนึ่ง ห้าหก หกสอง เจ็ดห้า สามหก การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะการงานวันนี้ก็ไว้ใจใครไม่ได้นะคะเอ่อเราต้องยึดกฎยึดระเบียบนะคะเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้เอาความรู้สึกมาจัดการหรือมาตัดสินใจสถานการณ์ไม่ได้นะคะมีโอกาสที่จะเรียกว่าโดนคนจับผิดโดนคนหักหลังโดนคนแทงข้างหลังนะคะคนเอาเรื่องเราไปพูดในทางไม่ดีแล้วเกิดความเสียหายประมาณนี้นะคะคือไว้ใจใครไม่ได้นะดูแลงานตัวเองให้แบบว่าตามกฎตามระเบียบใช้ความรู้สึกไม่ได้นะคะวันนี้เรียกว่ามีคนจ้องที่จะเลื่อยขาเก้าอี้อยู่เนาะคนจ้องจับผิดด้วยนะ นะแล้วเขาจับได้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่าทำผิดนะคะนะเรื่องของการเงินค่ะนะการเงินก็มีจับจ่ายใช้สอยตามสมควรตามฐานะนะคะผู้หญิงวันเสาร์นะคะระวังความใจดีของตัวเองนะคะนะส่วนผู้ชายวันเสาร์นะก็ถือว่ามีใช้จ่ายตามสมควรนะคะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือบ้างก็อย่าก็ใจระวังความใจดีของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือบางทีเราช่วยเขาแล้วเราจะเดือดร้อนหรือเปล่าพวกนี้ต้องประเมินด้วยนะคะส่วนเรื่องของโชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะก็ ดูตามสถานการณ์แต่ว่ามันก็ไม่ได้บางทีเราลุ้นเราก็ลุ้นสนุกสนุกอะค่ะนะไม่ต้องไปคาดหวังเยอะ นะความรักนะคะ ความรักไม่เด่นคนโสดนะคะบางทีชีวิตเรามันก็วุ่นวายพอแล้วนะคะไม่ได้สนใจอะไรใครนะคะหรือบางทีคนที่เราสนใจเขาก็ยังไม่ได้สนใจเรานะคะ คือไม่ได้สนใจเกินเพื่อนเกินคนรู้จักนะคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่วันนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะพยายามอย่าอย่าหมางเมินอย่าปล่อยทิ้งนะคะคือบางทีแฟนเดือดร้อนเขาอยากให้เราอยู่ข้างๆอยากให้เราช่วยนะคะบางทีเรารู้แล้วเราจะวางเฉยทำเออเรื่องของใครของมันแบบนี้ไม่ได้นะคะบางทีวันนี้ต้องร่วมทุกข์กันหน่อยนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นนะคะ สุขภาพนะคะถือว่าสุขเอ่อแข็งแรงนะคะ อาจจะมีจุดอ่อนนะคะ พวกข้อต่อข้อนิ้วนะคะ ประมาณนี้นะเป็นจุดอ่อนนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้นะคะต้องปรับตัวตามสถานการณ์นะคะ สถานการณ์รอบด้านมันไม่นิ่งนะคะ มันแปรปรวนมันเปลี่ยนแปลงเราอาจจะเจอปัญหาใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ ที่บางทีเราจะไปคิดแบบเดิมทำแบบเดิมไม่ได้ เราต้องปรับตัวตามสถานการณ์ เรียกว่าต้องไหลตามน้ำให้เป็นนะคะ แล้วแล้วจะเอาตัวรอดได้นะคะ ดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นกำลังใจทุกให้ทุกเอ่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ